สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นข้อ 18 ของกลุ่มเทเลทับบี้นะคะ เขาประโยคจะบอกว่า ฟาร์มแห่งหนึ่งกั้นรั้วเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า โดยต้นทิศใต้ติดริมน้ำ ไม่ต้องกั้นรั้วและรั้วด้านทิศเหนือ ต้องเปิดเป็นช่องกว้าง 10 เมตร ถ้ามีไม้สำหรับทำรั้วยาว 110 เมตร จะสามารถเลี้ยงวัวได้มากที่สุดกี่ตัว เมื่อวัว 1 ตัวต้องใช้พื้นที่อย่างน้อย 20 เมตร อันนี้จะคล้ายๆข้อ 16 เมื่อกี้เลยนะคะ เรายังหาด้านข้างสองนี้ไม่ได้ให้เราแทนค่าเป็น x ค่ะ แล้วก็อันนี้ถ้าเราได้แล้วเราก็จะได้เป็น 110 ลบ 2x บวก 10 ค่ะ พื้นที่ก็จะเท่ากับกว้างคูณยาว y เท่ากับพื้นที่เราก็จะเอาเป็น y เท่ากับ x วงเล็บ 110 ลบ 2x บวก 10 วงเล็บ แล้วเราก็กระจาย x เข้าไปค่ะ ก็จะเป็น 120x ลบ 2x ยกกำลังสองนะคะ พอเราได้แบบนี้ปุ๊บเราก็จะ ทำมาอีกเป็นแบบ a b c ค่ะ เป็นหากราฟ ก็คือลบ 2x ยกกำลังสองบวก 120x บวก 0 นะคะ เราก็จะเป็น a เท่ากับลบ2 b เท่ากับ 120 c เท่ากับ 0 ค่ะ อันนี้คือหาจุดสุดยอด นี่คือสูตรค่ะ ลบ b ส่วนด้วย 2a เท่ากับ 4ac ลบ b ยกกำลังสองส่วนด้วย 4a ค่ะ เราก็แทนค่าออกมานะคะ เป็น 120 ส่วน 2 วงเล็บลบ 2 แล้วก็ 4 วงเล็บลบ 2 วงเล็บ 0 ลบ วงเล็บ 120 ยกกำลังสองค่ะ ส่วน 4 วงเล็บลบ 2 นะคะ แล้วก็หาออกมาอีกค่ะ เป็น 120 ส่วนลบ 4 อันนี้ก็จะเท่ากับลบ 14,400 ส่วนลบ 8 นะคะ แล้วก็หาออกมา อันนี้คือจุดสุดยอดค่ะ 30 กับ 1,800 นี่ค่ะ แล้วเราก็จะได้ ก็จะเป็นกราฟคว่ำค่ะ เพราะว่าตรงนี้ข้างหน้าเป็นลบค่ะ แล้วเราก็มาหาแบบเมื่อกี้ค่ะ ก็คือเอา 1,800 นะคะ มาหาร เดี๋ยวนะ 1,800 มาหาร 20 ค่ะ ก็จะเท่ากับ 90 ตัวค่ะ แต่ว่าในนี้ไม่ได้เขียนค่ะ ขอบคุณค่ะ